กดอะไรก็ไม่ได้นะครับผมวิ่งกลับไปที่รถผมแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมว่า what the hell เดี๋ยว
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoligamer วันนี้อยู่ในเกม Fractured RoadWood Stop หรือขับรถส่งของพาเสียว เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะที่เขานั้นจะต้องขับรถส่งของไปส่งในสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะแต่ว่าการขับรถนั้นมันช่างยาวไกล เขาก็เลยต้องพักผ่อนนะฮะเพื่อพักสายตา และในจุดที่เขาพักรถนั่นเองฮะมันก็เกิดเรื่องราวสยองเกิดขึ้น เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพบกันเลยครับ Let's go ไป Fractured RoadWood Stop ขับรถขนของพาเสียวว้าว The Fracture นั้นเป็นเกมที่ถูกสร้างโดยเรื่องจริงนะฮะ ยกเอาบุคคลที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ เป็นคดีฆาตกรรมที่น่าสนใจนะมาทำเป็นเกม และก็เกมนี้ไม่ได้พาดพิงถึงเหยื่อนะฮะ ไม่ได้ตอกย้ำเหยื่อ แต่เป็นการเล่าถึงประสบการณ์นะฮะที่คนรับรู้โอเคฮะ เป็นเกมที่ สร้างมาจาก based on real story นะฮะ สร้างจากเรื่องจริงนะ โอ้ ดูสิว่าเรื่องจริงมันจะหลอนแค่ไหนนะฮะ โอ้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการวิทยุของเรา วิทยุไวมัน และตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวและหมอกก็เยอะ ผมขอให้คุณนั้นขับรถโดยระมัดระวังนะครับ โอเค ปิดวิทยุแม่งพูดมากขี้เกียจแปล <laughs> โอเคฮะ นี่คือเราขับรถไปส่งของนะฮะในช่วงหน้าหนาว ซึ่ง หมอกลงเยอะเลยนะฮะจากวิทยุเมื่อกี้ที่พูดมา พระเจ้าช่วยฉันละเบื่อจริงๆเลยหน้าหนาวเนี่ย ฉันอยากให้หน้าร้อนมาไวๆจังเลย ฉันจะออกจากที่นี่โดยด่วน โอเคฮะ ตัวละครเราบ่นไม่ชอบหน้าหนาวหมอกเยอะ เอ้ย บางทีฉันน่าจะหาจุดพักรถสักหน่อยจะได้นอนหลับพักผ่อน ฉันก็ขับรถไปไม่ไหวแน่ถ้าหมอกมันเยอะขนาดนี้และฉันก็เมื่อยมากแล้วด้วย โอเคฮะตัวละครเราอยากพักผ่อนนะฮะ เพราะว่า ขับรถมาก็นานนะฮะ หมอกก็ลงหนาวก็หนาวมีแต่แสงจันทร์แล้วก็ ความมืดมิดอุ๊ย แต่มีคนขับผ่านฮะ น่าจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพฮะ ขับรถ ขนของระยะไกลนะฮะ และการขับรถขนของระยะไกลแบบนี้อันตรายนะฮะ เพราะว่า มันอาจจะทำให้เราง่วงได้นะฮะ ตาพร่ามัว ข้างๆก็ไม่มีไฟข้างทางเลยนะ มีแต่เสาไฟ อะไรก็ไม่รู้ฮะ ขอไฟสักดวงหนึ่งก็ยังดีนะ ขับรถมืดๆแบบนี้อันตรายนะฮะ โอเค ขับไปเรื่อยๆตามทางฮะ ระวังรถสวนมาแบบเมื่อกี้แล้วกัน ขับไปฮะ ช่วงนี้หน้าหนาวหนาวก็หนาวหมอกก็ลง อุ๊ย แล้วตรงนี้มันใช่จุดพักรถเราไหมเนี่ย เอ๊ะ มันเป็นเหมือน โรงนาหรือปั๊มน้ำมันที่ถูกทิ้งร้างนะ แต่ก็ ไม่ใช่จุดพักรถของเรานะฮะ ขับรถไปต่อฮะ ขับไปเรื่อยๆระหว่างข้างทางมันจะมีอะไรตัดหน้าแล้ววะเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยมันต้องมีกวางหรือหมีหรืออะไรสักอย่างตัดหน้ารถเราแน่ๆฮะ อุ๊ย พูดทันไม่ทันขาดคำก็มีกวางมา กินหญ้าได้ตรงนี้ โอเค น้องน่ารักดีฮะแต่ว่าจะยืนสองขานะมึงยืนสองขาปุ๊บกูไปเลยนะ กูไม่จอดพักแล้วกูไปยาวเลยฮะ โอเคขับไปเรื่อยๆฮะตรงนู้นมีแสงไฟน่าจะเป็น จุดพักรถหรือเปล่าแล้ว ข้างๆมีโรงนาร้างอีกแล้วฮะ ทำไมบ้านร้างมันเยอะจังมันรู้สึกแปลกๆทำแม่งยังไงก็ไม่รู้ฮะอุ้ยตรงนี้มีป้ายฮะ มันเขียนว่า RoadWood Rest Stop โอ้แสดงว่าเป็นจุดพักรถฮะ นี่ฮะโอ้ในสุดฉันก็ถึงจุดพักรถสักทีเข้าไปจอดซะหน่อยดีกว่านะเนี่ยโอเคฮะ เข้าไปจอดรถซะหน่อย เลี้ยวซ้ายเข้าไปฮะ ฟืบโอเคอุ้ยรถชนอะไรเปล่าเมื่อกี้ทำไมเสียงมันดัง มีตรงนี้มีรถหนึ่งคันนะเป็นรถยก มาจอดแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งครับเป็นรถ ขนของเหมือนกันโอเค อย่างน้อยก็มีเพื่อนนะแสดงว่ามีคนมาจอดนอนเหมือนเราฮะ โอเค ขับรถเข้าไปใกล้ๆดูซิว่ามีคนไหม เอ๊ะมีไหมเนี่ย มันปิดผ้าอยู่อะน่าจะนอนอยู่นะฮะน่าจะมีคนแหละผมคิดว่านะ โอเค ขับไปนอนในจุดที่มันสว่างๆดีกว่าไหมตรงนู้นมีไฟอยู่ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยฮะแต่สถานที่ก็ดูรกร้างนะ โอเคไปจอดตรงใกล้ๆไฟฮะอย่างน้อยมีไฟ ที่ทำให้เราสามารถที่จะ อยู่ได้ใช่ไหมตรงนี้ อ่ะ จอดแล้วแล้วไงต่อ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะต้องไปจอดตรงไหนอะ จอดตรงไฟไม่ได้เหรอ เนี่ยก็จอดตรงนี้ไงเนี่ยมีจุดจอดรถอยู่ จอดได้ไหม ไม่น่าได้วันนั้นขับทะลุไปแม่งเลยแป้ง <laughs> ขับทะลุไม่ได้อีกเอ๊ะจอดตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะอุ๊ย ตกใจหมดใครวิทยุมาวะเนี่ย เอ้ยตอนนี้ฉันหยุดพักรถแล้วนะเว้ยฉัน number 104มีใครฟังอยู่ไหมอ่ะเราก็ตอบไปฮะ ผม117โอ้พระเจ้าช่วย ตอนนี้ฉันพักแล้วนะเพื่อน เอ้ยในสุดก็ได้พักสักทีอ่ะยังเหนื่อยเลยว่ะ หลังจากที่ชีวิตของฉันนั้นแทบจะขายวิญญาณฉันดีใจนะที่นายตอบกลับวิทยุฉันนะ ใช่ฉันเข้าใจเลยตอนนี้ฉันก็อยู่คนเดียวเหมือนกันนะโอ้โหจอดรถโคตรเหงาเลยว่ะเพื่อนตอนนี้มีแค่ดวงจันทร์ดวงดาวแล้วก็จิ้งหรีดเท่านั้นนะที่อยู่กับฉันนะ โอ้ อย่างนั้นเหรอวะเอ้ย ฉันนี่เข้าใจเลยพวกเราเป็นคนขับรถคาโก้นะฉันเข้าใจว่างานของเรานะมันบ้ามาก ฉันเข้าใจเลยล่ะ <laughs> เอ้ยถนนแห่งนี้เนี่ยมันแบบ น่ากลัวชะมัดเลยมีแต่หมอกนะและพรุ่งนี้เช้าฉันต้องขับรถไปอีกไกลเลยเพื่อนเออฉันคงไม่ได้คุยกับใครเหมือนกันนะตั้งแต่เจอฝนหนักเมื่อกี้เนี่ยนะ โอ้ ฉันเข้าใจเลยสภาพอากาศไม่เป็นใจโดยเฉพาะเดือนเนี้ยนะ โอ้ยังไงก็ตามนะเพื่อน เดี๋ยววันที่30เนี่ยเราไปกินร้านนั้นดูหน่อยไหมฮะร้านนั้นยังเปิดอยู่หรือเปล่าวะ ฉันไม่เคยลืมรสชาติของมันเลยเพื่อนมันเป็นกาแฟที่ดีที่สุดเลย โอเคเราก็ตอบกลับไปฮะ
Nothing's changed there since the 70s.
โอ้ใช่กาแฟที่นั่นมัน ไม่เปลี่ยนตั้งแต่ยุค 70เลยละ
Yeah, just standing there,
เพื่อนฉันชอบมากเลยเอ้ยบางทีเราน่าจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็พักผ่อนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
always, always. Knew it. Well, maybe
เออฉันว่าแล้วเชียว
stay that way forever.
โอเคเราอาจจะได้ไปที่นั่นนะยังไงก็ตามขอให้นะขับรถ ตลอดไปนะเพื่อนขอให้โชคดี
Well, it's getting late.
โอเค
I'm gonna go maybe eat something,
หลังจากที่ฉันอวยพรไปนี่ก็ดึกมากแล้วบางทีฉันน่าจะนอนพักผ่อนซะหน่อยนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เพื่อนขอบใจที่ตอบวิทยุมานะฉันละโคตรดีใจเลย
Good night.
โอเคฝันดีเพื่อน
You too.
เช่นกันโอ้ก็เป็น มิตรภาพของคนขับรถบรรทุกฮะที่แบบว่า เขาคือเขาอะอาชีพของเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะคือวันๆขับแต่รถนะฮะไม่ได้ออกไปไหน คนคุยก็ไม่มีนะฮะเพื่อนอะไรก็ไม่ได้คุย มีแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นที่คุยกันได้นะก็โอเคฮะเป็นมิตรภาพ โอเคแล้วไงต่อ เราต้องทำไงฮะ
Everything was pretty routine.
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับสิ่งที่ฉันเคยทำมาเลย
Here.
แต่อย่างเดียวก็คือ ฉัน น่าจะ อึนทึมกับบรรยากาศแถวนี้ซะหน่อยนะ
Check the entire truck from the outside.
บางทีฉันอาจจะไปเช็ดยางรถซะหน่อยนะว่ามันโอเคอยู่หรือเปล่านะเมื่อกี้ขับชนไป <laughs> อาจจะยางพังได้โอเคฮะ ลงไปตรวจสอบยางรถอย่างนั้นเหรออุ้ยแล้ว วัด โอ้โหตัวเกมเป็นแบบเดินแล้วส่ายหัวเลยฮะโอ้โห มันจะทำระบบส่ายหัวมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้ว คือแม่งปวดหัวจะจัดนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะผมเดินแล้วมันปวดหัวนะฮะคือ <laughs> ระบบมันแย่มาก โอเคก้มไปแล้วก็วัด เป็นเกมปังย่าเหรอเนี่ยโอเค ตรวจสอบฮะด้วยการนั่งยองลงไปจับกบฮะนี่โอเค ทั้งหมด6ล้อนะฮะ แม่งมันไม่น่าทำระบบส่ายหัวไปเลยแม่ง ปวดหัวจะจัดนะฮะ โอเคเดินมาข้างหน้าตรงนี้ ปึ๊บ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  อ่ะ ตรวจสอบยางฮะเหมือนไปจับกบ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกแค่2เส้นเท่านั้น อึ๊บโอเคอีกเส้นเดียว โอเคเอ้ยเหมือนเส้นนี้ว้าวเชี่ยใครวะเนี่ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย นี่คุณทำให้ผมตกใจนะครับเนี่ย
Sorry.
เฮ้ยขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจ
So what are you doing
ว่าแต่แกมาทำอะไรที่นี่เหรอ
There's no one around.
แถวนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงเหรอ เราสามารถตอบได้3อย่างนะฮะผมแค่เหนื่อยผมแค่หยุดพักรถ นี่มันไม่ใช่ธุระของคุณตอบดีๆดีกว่าผมแค่หยุดพักรถนะ ครับ
It was the nearest rest stop.
ผมแค่หยุดนะครับผมเหนื่อยมาก
I see.
โอ้เข้าใจแล้ว
I haven't seen people here in a long
แถวนี้ไม่ค่อยมีผู้คนมานานแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเงียบมากเลย
so quiet.
และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จุดจุดจุด จุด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 
Rough day.
จุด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  วันนี้เป็นไงบ้างเหรอ ลำบากไหม ตอบฮะ
You bet. Hauling milk Alaska?
โอ้ย ผมพนันกับคุณได้เลย
You?
แถวนี้มันมีแต่ การขนฟางขนข้าวนะจากรัฐหนึ่งไปอีกรัฐหนึ่งมันช่างไกลคุณก็น่าจะรู้มันเหนื่อยแค่ไหนนะ
Yeah, me too.
ใช่ฉันเข้าใจเลยแล้วแถวนี้ไฟจราจรก็ติด
Work every day. Stop direct.
รถก็แน่นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องซ่อมบำรุงสถานที่พักผ่อนก็เลยถูกปิด หลายที่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีคนดูแล จุดจุดจุด
Don't stay here too long.
โอเคยังก็ตามอยู่ที่นี่นานนักล่ะ
Around these parts.
เพราะว่าคนเยอะแยะเลยที่ผ่านมาแถวนี้แล้วก็ เขาละทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชอบบีบแตรเล่นกันด้วย อะไรนะ ครับ
What do you mean?
คุณหมายความว่ายังไงอะ จุดจุดจุด
Good night.
ฝันดี เอ้าอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าแถวนี้มันมีแต่คนไม่ดีแล้วแบบว่าคนที่มาที่นี่ก็จะบีบแตรใส่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เมื่อกี้เขาพูดเรื่องบ้าอะไรวะนะ ไม่รู้ว่าแต่เดินไปแล้วฮะระยะไกลมาก อ่ะตรวจสอบยางอันนี้ฮะ ว่าไง ยางปกติใช่ไหม แล้วไงต่อวะเนี่ยกู
All right, I did everything
โอ เคทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
Sleep.
ฉันน่าจะไปนอนซะหน่อย โอเคฮะขึ้นรถไปนอน นอนโดยการกด space bar ฮะโอเค หลับฝันดีไหม <laughs> คำถามไหม วิ มีเสียงคนมาเคาะหน้าต่างฮะ เอ๊ะแล้วเราต้องลุกไปดูไหมมันเคาะเยอะมากเลยเอาตกลงคนเดิมนี่หว่าเอ้ย อ่ะตื่นฮะ เอ้ย พอดีว่าฉันนะแบตเตอรี่ตายสนิทเลยนายจะช่วยฉันหน่อยได้ไหมแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองขอร้องละ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะช่วยหรือไม่ โอ้ยไม่อยากจะไปช่วยเลยอะมันต้องฆ่าผมแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวเกมมันจะไม่มันว่ะต้องมาช่วยฮะ
Oh,
<laughs> โอเคครับไม่มีปัญหา
yeah. All right.
โอเคขอบใจมากออกมาจากรถแล้วก็กลับมาที่รถของฉันเลย โอเคฮะได้เวลาตายห่ากู <laughs> กูตายแน่ๆ กูตายแน่ฮะ โอ้ มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเราแน่ๆฮะ และรถมันอยู่โคตรไกลเลยฮะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะถ้ามันแบบ เดินแล้วปวดหัวคือมันทำระบบเกม หัวสั่นมานะฮะก็เลย แม่งปวดหัวจัดเลยผมเล่นเองยังปวดหัวเลยฮะต้องขออภัยด้วย เดินตามตูดลุงฮะ ลุงจะพาผมไปไหนนู่นเหรอรถลุง ก็ว่าอยู่นะฮะรถใคร รถลุงชัวร์ๆฮะอันนี้ ไม่อยากจะเดินเร็วฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆปวดหัว ค่อยๆเดินไป แล้วก็ดูตาลุงเดินไปแบบช้าๆเนิบๆว่าไงครับลุง รถลุง รถลุงแน่เหรอ ไม่ใช่รถที่ลุงฆ่าคนมาใช่ไหม โอเคฮะแล้วไง ให้ผมทำอะไรฮะลุง
ให้ผมทำอะไรอะ ลุงว่าไง ให้ผมทำอะไรครับ เอ๊ะ เขาบอกให้ดูแบต ต้องดูแบตข้างหน้าไม่ใช่เหรอ มันดูตรงไหนอะ เอ๊ะ ดูตรงไหนครับ What the hell ยังไงเนี่ยลุง ให้ผมดูยังไงครับ ลุงไม่บอก ชิบหายแล้วทำยังไงวะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะให้ผมทำอะไรก็ไม่รู้อะ กดอะไรก็ไม่ได้นะครับผมวิ่งกลับไปที่รถผมแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมว่า What the hell เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ก็มึงไม่ได้ให้กูช่วยอะไรแล้วมึงกระโดดใส่กูอย่างนี้เลยนะและอะไรวะเนี่ย นี่คือโรเบิร์ตเบลโรสนะฮะหรือรู้จักกันในฆาตกรต่อเนื่องที่ข่มขู่ฆ่าชาวอเมริกันนะฮะในช่วงที่คนมาใช้ จุดจอดรถปั๊มน้ำมันนะฮะโดยการล่อลวงผู้คนโบกรถ เขาอ้างว่ารถเขานั้น ติดค้างใช้การไม่ได้นะฮะและก็ขอความช่วยเหลือให้คนที่ให้ความช่วยเหลือนั้นเข้าไปและพอเหยื่อนั้นเข้าไปเขาก็จัดการนะฮะเรียบร้อยเลยฮะแต่ก็สุดท้ายเขาก็ ถูกจับกุมนะฮะอย่างโหดเหี้ยม โอเคฮะประมาณนี้นะก็คือเป็นเรื่องราวของตะลุงที่ล่อลวงคนนะฮะที่ขับรถผ่านไปผ่านมาโบกรถขอความช่วยเหลือแล้วก็ฆ่าเหยื่อไปเรื่อยๆนะฮะสุดท้ายก็ถูกวิสามัญอย่างโหดเหี้ยมฮะโอเค นี่คือทั้งหมดของ Fractured RoadWood Stop ฮะ มันก็ เหมือนจะ น่ากลัวนะแต่มันน่าจะทำให้น่ากลัวกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะผมหมายถึงเกมนะฮะมันน่าจะทำให้แบบมีคนมาเคาะหน้าต่างมีขวดปาเข้ามาทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงนะฮะและตอนที่ลุงให้เราไปช่วยน่าจะมีอะไรให้เราทำแบบซ่อมรถและระหว่างซ่อมรถคุณลุงก็ทำตัวแปลกๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ให้เราแบบลุ้นระทึกหน่อยแต่นี่มันแบบ มันแห้งไปหน่อยฮะ <laughs> โอเคแต่นี่คือทั้งหมดของ Fractured RoadWood Stop ฮะสำหรับ Broccoli Gamer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ